ชาวราศีพฤษภในเรื่องของงาน จะต้องเกี่ยวโยงกับการเงินโดยตรงในช่วงเดือนนี้ 16 ถึง 30 ใครที่กำลังวางแผนจะย้ายงาน ท่านใดที่กำลังวางแผนอยากจะทำธุรกิจ งานในช่วงนี้อาจจะสะดุดเพราะคน จะรู้สึกว่า ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ อยากจะเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ถือว่าชาวราศีพฤษภมีโอกาสดี ที่จะย้ายงาน ที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ภูมิลำเนา เรื่องของสถานที่อยู่อาศัยเพราะนั้นชาวราศีพฤษภก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ระวังทั้งเรื่องของอะไรคนรอบข้าง เพื่อนแม้กระทั่งคนที่เรารู้สึกไว้วางใจแต่บางครั้ง ด้วยกฎแห่งดวงดาวด้วยจังหวะของชีวิต คนที่เรารู้สึกว่า อยู่แล้วปลอดภัยอาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของคำพูด ไม่สำคัญ เท่ากับเรื่องของการปฏิบัติเอาเป็นว่าสำหรับท่านใดที่กำลังอยากจะย้ายงานในช่วงนี้หรือบางท่านกำลังอยากจะเปลี่ยนแปลง ย้ายที่อยู่อาศัยย้ายครอบครัวจากเมืองไทยไปอยู่ยังต่างประเทศในช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นโอกาส ที่จะ เริ่มวางแผนยังไม่ได้ไปนะยังไม่ได้ไปแต่เป็นโอกาสที่จะต้องวางแผน จะทำธุรกิจอะไร แล้วจะต้องไปอยู่ที่ไหน วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนจะได้ไม่พลาด หลายหลายท่านอยู่อเมริกา หลายหลายท่านอยู่เยอรมนีหลายหลายท่านอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านนวด ไม่ว่าจะทำงานเป็นแม่บ้านต่างๆนะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการเรื่องของงานเนี่ย ใครที่กำลังคิดทำโปรเจกต์ใหม่ๆใครที่กำลังวางแผนในเรื่องของรายได้ใหม่ๆจังหวะนี้ ถือว่าเป็นจังหวะการเปลี่ยนแปลงให้ทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ ทำงานเสริมไปด้วยจะเป็นงานออนไลน์จะเป็นงานกินเปอร์เซ็นต์หรือบางท่าน อยากจะทำ shop เล็กๆอยากจะขายของนำ import export เข้ามา ให้ขยับจากเล็กๆแล้วค่อยๆโตอันนี้จะปลอดภัย จนกว่ารายได้ของเงินเดือนแล้วก็ธุรกิจของเรามัน cover กัน อาจารย์เทพพ่อมึงตายช่วยแปลคำว่า cover หมายความว่าสมมติว่าตอนนี้เรามีเงินเดือนอยู่ 30,000 แล้วเราก็เริ่มทำธุรกิจของเราผ่านไป6 เดือนแล้ว ตอนนี้ได้ 40,000 อย่าเพิ่งออก ให้ทำคู่กันไปเหนื่อยไปก่อน เหนื่อยไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจังหวะชีวิตมันมาเพราะอะไร คิงเหรียญความมั่งคั่งความมั่นคงการเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหรือหมายความว่าชาวราศีนี้จะมีโชคมีลาภ กับเรื่องของการทำมาหากินที่รักขา ที่รักขานะหรือบางท่านตัดสินใจเลยจะลาออกแม่งเลยเพราะหนูเหนื่อย อาจารย์เนี่ยอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังในสมัยตอนที่อาจารย์ยังเป็นนักดนตรี ร้านสุดท้ายที่เล่นเนี่ยชื่อว่าร้านโรดเฮาส์เป็น ร้านอาหารสไตล์อเมริกันเม็กซิกัน ก็จะมีลูกค้า 90% เนี่ยเป็นคน ต่างชาติฝรั่งเนี่ยหัวแดงหัวขาวเนี่ยอีก 10% ก็เป็นคนเอเชียส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่น ในช่วงปีแรกที่อาจารย์เล่น6วันต่อสัปดาห์6วันต่อสัปดาห์หลังจากที่มีการประท้วง มีการทะเลาะกันระหว่างไม่ใช่เล่นกีฬาสีระหว่างเสื้อเหลืองกับเสื้อแดง อาจารย์ก็ถูกลดวันจาก6วัน เหลือ5วัน ไอ้เหี้ยตอนนั้นก็แบ่งๆแต่พอหลุดไปแล้วสิ นายก็เดินมาบอก ไม่ได้นายอ่ะบอกผ่านผู้จัดการเนี่ยบอกว่าพี่ตูมอาจารย์ชื่อมาตูมใช่ไหมพี่ตูม เดือนนี้ลดเหลือ4วันนะเอาแล้วว่าไอ้เหี้ย4วันแล้วกูจะอยู่ยังไงวะ ก็หางานเพิ่มก็หาไม่ได้แต่อาจารย์ต้องบอกนะว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกแย่ที่สุด มันเหมือนกับจักรวาลดวงดาวต่างๆกำลังวางแผนอะไรบางอย่างให้กับเรา ไม่เป็นไร4วันก็4วันเล่นไปก่อนอาจารย์ก็หาขายของมือสองไปด้วยหาเงินเข้าไปด้วยแบกเป้เนี่ยแล้วก็เอาเสื้อผ้ามือสองรองเท้ามือสองไปขายแถวแถวสีลม แต่โชคดี ที่การลดวันทำงาน มันมีเพื่อนอาจารย์ โทรมาชวนอาจารย์ทำ YouTube ระหว่างนั้นอาจารย์ก็เล่นดนตรีไปด้วยแล้วอาจารย์ก็ทำ YouTube ไปด้วยทำเป็นบ้าเป็นหลัง YouTube เนี่ย3 เดือนไม่มีเงินเลยไม่ได้เงินพอเข้าเดือนที่4เริ่มมีเงินเข้ามานะแต่ยังไม่เยอะหรอกอาจารย์ ทำงานไปด้วยเล่นดนตรีไปด้วยทำ YouTube อะประมาณสักปีหนึ่งอาจารย์ก็ตัดสินใจลาออกเอาวะ เงินแม่งโอเคแล้ววะ จนอาจารย์ทำถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นการที่เราถูก ตัดรอนบางอย่าง หรือว่าเรารู้สึกอะไรอึดอัดบางอย่างมันทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นขอให้อดทน ขอให้อดทนกับสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ถึงจะอึดอัดยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอีกเหลี่ยมอีกกอยแหลมใจไอ้ด่างไอเด่นไอดอนอึดอัดกับแม่งแค่ไหนก็แล้วแต่ ขอให้เราอดทนไว้แล้วทำธุรกิจ ทำมาค้าขายคู่กันไปชาวราศีพฤษภต้องจำไว้นะ ไม่ได้เกิดมาสบาย แล้วชาวราศีนี้มักจะเป็นฐานมักจะเป็นความมั่นคงให้กับครอบครัวเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน อาจจะลำบากตั้งแต่เด็กๆแต่จำไว้ว่าพอเริ่มกลางคนไปแล้วจะมีกินมีใช้ ร่ำรวย บางท่านก็เป็นเศรษฐีไปเลย เพราะนั้นจุดยืนความชัดเจนของชาวราศีนี้มีอยู่แล้ว และชาวราศีพฤษภเป็นคนที่เต็มไปด้วยเรื่องของอะไรความรับผิดชอบต่อครอบครัว ญาติพี่น้องนะท่านใดอยากจะร่วมบุญ กับโครงการสะพานบุญซื้อรถวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยโรงพยาบาลแหลมฉบัง ก็ตามเบอร์บัญชีนี้ กสิกรไทย 120 898 0765 สุพิชยาละวะปารยะ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะกลายเป็นลมหายใจใหม่ของคนที่กำลังอ่อนแรงที่สุด จะกลายเป็นแรงกอดของครอบครัวที่เกือบจะแตกสลาย และจะกลายเป็นบุญใหญ่ที่ไม่มีวันหายไปจากหัวใจของผู้ให้ อาจารย์ขอเชิญทุกท่านร่วมสร้างความหวังนี้ด้วยกัน บางทีความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการยื่นมือไปช่วยคนที่เราไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเข้ามาถึงในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภการเงินขึ้นมาคิงเหรียญเลย3เหรียญไพ่สรุป อาจารย์บอกนะว่าการเจรจา การสื่อสารในช่วงนี้ ต้องวางแผนดีๆ เพราะฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของสัญญาปากเปล่าอันเนี้ยน่าตกใจ อันนี้น่ากลัวเพราะฉะนั้น ความสำคัญที่มากที่สุดคือเรื่องของลายลักษณ์อักษร มันจะทำให้เราไม่พลาดได้ อาจารย์ ถ้าหนูปิดจ็อบนี้ได้หนูปิดถ้าหนูดิวงานนี้ได้นะหนูรวยไหมอาจารย์รวยสิเพราะอะไร คิงเหรียญขึ้นมาดังนั้นดาวการงานดาวการเงินของชาวราศีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นมากๆ แต่ก็จะเสียเงินเสียทอง ไปกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่ การเจ็บป่วยของคนในครอบครัวอันนี้ก็จะเกิดขึ้นแล้วท่านใดที่ ชอบเสี่ยงชอบเสียว ไม่ว่าจะเป็นลอตโต้ ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนต่างๆหรือหมายความว่าพวกนัก trader trading มีความเสียวอย่างมากนะเพราะฉะนั้น เรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาก็จริงแต่อาจารย์ก็ต้องบอกว่าอะไรที่ใจร้อนเกินไป ไม่มีการวางแผนจะทำให้เราเสียเงินเสียทอง ได้ นะ ชัดเจนนะชัดเจนนะ เอาเป็นว่าสำหรับพื้นดวงของชาวราศีนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า ไม่ได้ถึงกับดวงตกแต่เป็นช่วงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เสริมเรื่องของบุญเก่า ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติในชาตินี้ชาวราศีนี้ก็ยัง มุ่งมั่นที่จะทำบุญทำทานอยู่เพราะฉะนั้นดาวแห่ง ความมั่นคงยังมีอยู่แต่ก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถให้ญาติพี่น้องอันนี้ ยังจะเกิดขึ้นได้ คำพูดของชาวราศีพฤษภศักดิ์สิทธิ์นะ อย่าได้แช่งชักหักกระดูกใคร บางครั้งถ้าพลาดขึ้นมา มันจะเข้าตัว อ่ะแล้วท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ 094 419 8566 อันนี้สำหรับดูดวง add ไลน์ได้เลย และอาจารย์ก็มีนี่ขนมทำบุญ ขนมโชคดีขนมขอบคุณ butter cake นะเป็นขนม homemade ใครทำอาจารย์เมีย ลูกอาจารย์เนี่ยเป็นคนกดมอเตอร์ ปั้นขนมเค้กเองเลยนะ อยากให้เขาเริ่มทำอะไรช่วยครอบครัว นะเพราะนั้นก็299 บาทสำหรับขนมทำบุญสั่งได้ไม่เกินคนละ9 กล่องนะบางท่านอาจจะเอาไปทำบุญทำทานไปช่วยเหลือคนยากคนจน เอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ทำให้เรารู้สึกดีนะว่ากันต่อเลยสำหรับเรื่องของความรักต้องบอกว่าชาวราศีนี้ เรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าสำหรับคนโสด โสดแบบ 100% แล้วก็คนที่มีคู่แล้วมันก็มีอีกมิติหนึ่งสำหรับคนที่กึ่งโสดกึ่งไม่โสด สำหรับคนโสดท่านใดที่ได้เฝ้าพิศเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระแชนแคงคอยดูตามรูลำแพนเฝ้าชะแงแลชำเลือง ความรักในครั้งนี้ ต้องบอกว่าจะเจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่มีออร่าเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกดีหรืออาจจะหมายความว่า เขาเข้ามาในจังหวะที่เรากำลัง สูญเสียพลังงาน ตรงนี้ มันก็เป็นความสุขในช่วงแรกๆแต่ต้องบอกนะว่าชาวราศีเนี่ย มันมีอยู่ก้ำกึ่ง กึ่งโสดกึ่งไม่โสดสำหรับคนที่ โสดมา3 ปี 4 ปีแล้วจะได้คู่ จะได้ผัวจะได้เมียอาจารย์ผมเนี่ยอยากจะเล่าอีแคดดี้มานานแล้ว ไม่ใช่เด็กเก็บก๊อฟนะแต่ชื่อแคดดี้ ผมอยู่ที่เยอรมันอเมริกาเนี่ยผมก็อยากจะล่ออีคริสติน่ามานานแล้ว ผมได้รถเลี้ยวเกี้ยวพามานานแล้วแต่มันก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับว่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเดือนนี้เนี่ย ในเรื่องของการที่จะออกเดท ในเรื่องของการที่จะพากันไปอยู่ณสถานที่ที่ส่งเสริมทำให้เรารู้สึกดีได้ ขอให้เริ่มทำ เพราะในช่วงนี้สัญญาณบอกว่าออร่าแห่งความหล่อแห่งความสวยกำลังจะเกิดขึ้นอาจารย์แล้วหนูอ่ะหนูจะล่อไอแฮร์รี่เนี่ยตอนนี้หนูอยู่อังกฤษ หนูจะได้มันทำผัวหรือเปล่าอาจารย์ อาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีขอตอบแบบตรงไปตรงมา เขาจะตอบรับ เนี่ย จะตอบรับแล้วเกิดการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเฝ้าดูกันมานานและอาจารย์แต่หนูก็ยังไม่ได้กินเขานะ ไม่รู้ว่าในช่วงเดือนเนี้ยหนูกะว่าผูกมัดผูกหัวแล้วล่อแม่งเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักคนโสดเนี่ยจะได้เจอคู่ที่ ศีลเสมอกัน ที่เข้ากันได้แต่บางอย่างก็อาจจะต้องปรับ เป็นเรื่องปกติของวัฒนธรรมเป็นเรื่องปกติของความเคยชิน นะนี่คือข่าวดี หรือบางท่านไม่ได้คิดอยากจะได้คนร่ำคนรวยแต่ คนที่มีฐานะดีจะเข้ามาเพราะอะไรไม่ว่าจะเป็นคิงเหรียญไม่ว่าจะเป็นไพ่สองถ้วย หรือบางท่านอาจจะเจอกันในที่ทำงานแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกชะตารู้สึกว่ามันผูกพันนะแต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนก็คือเรื่องของอะไร การปฏิบัติต่อกันอย่าเชื่อในเรื่องของคำพูดมากคำพูดใครก็ปั้นได้ ใครก็พูดอะไรก็ได้ แล้วมาในถึงเรื่องของคนที่โสดแหล่ไม่โสดแหล่ ทะเลาะกันอยู่จะมีเกณฑ์ที่จะได้คืนดีกันหรือเปล่า หรือจะยาวแล้วเขาจะมาเมื่อไหร่ไม่เกิน6 สัปดาห์นี้ ท่านใดที่ทะเลาะกันท่านใดที่งอนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คำพูดแรงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจับได้ว่าไอ้เฮีย ไอ้แดเนียน มันใช้ถุงยางไป1ถุงว่ะอาจารย์แต่ไม่รู้มันบอกว่ามันเมาแต่ถุงเนี่ยหายไปถุงนึง ตอนหนูจะซักผ้า หนูไปเจอหนูควรจะทำไงดีจะเลิกกับแม่งเลยดีป่ะ ต้องบอกนะว่ามันอาจจะให้เพื่อนยืมก็ได้ยืมไปก่อนแล้วมึงก็ซื้อถุงมาคืนกูละกัน แล้วเหตุการณ์เหล่านี้ สามารถที่จะคืนดีกันได้หรือเปล่าอาจารย์บอกแบบนี้เลย 100% จะเกิดความเข้าใจ จะเข้าใจกันมากขึ้นบางครั้งบางคราวอย่างอาจารย์เนี่ย ถามว่าถุงยางถ้าหายไปเนี่ยมึงให้เพื่อนยืมหรือเปล่าไม่กูใช้เอง แล้วถามว่าถ้าเมียจับได้ทำไงยอมรับ เนี่ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างตรงไปตรงมาผู้หญิงถามว่าซับซ้อนไหมผู้หญิงเนี่ยต้องจำไว้นะผู้ชายที่กำลังฟังอาจารย์เทพอยู่ผู้หญิงจะมีสัญญาณบางอย่างจะมีเซนส์บางอย่างมีรายละเอียดบางอย่างที่มนุษย์ตัวผู้ไม่สามารถที่จะรู้ได้ รายละเอียดทุกเม็ดไม่ว่าจะเป็นพลังงานแฝงที่อยู่รอบตัวเราแม้กระทั่งพลังงานที่อยู่ในตัวเราว่าจริงหรือเท็จ เนี่ยอันนี้ขอให้ปกป้อง ตัวเองละกันอาจจะพลาดได้แล้วถามว่าคนที่ทะเลาะกันในรูปแบบของคำพูดอาจารย์ใช้ คำที่มันรุนแรงต่อกัน หนูสามารถที่จะแก้สถานการณ์นี้ได้หรือเปล่า อาจารย์ก็ต้องบอกว่าแก้ได้ ถ้าเห็นสัญญาณไพ่แบบนี้6ถ้วยขึ้นมามีโอกาสที่ถ้าเราติดต่อไป เขาก็จะ ตอบรับกลับมามีแมสเสจกลับมาแน่นอน หรือเขาอาจจะกำลังวางแผนว่ารอจังหวะดีๆแล้ว ฉันค่อยโทรไปแล้วกัน คุยกันดีๆ ใช้คำพูดดีๆ อาจจะเริ่มจากคุยอะไรที่มันมีความสำคัญ นะถ้าเกี่ยวโยงกันเรื่องของการเรื่องของงานด้วย อาจจะเข้าประเด็นเรื่องของงานก่อนแล้วก็ค่อย ย้อนกลับมาในเรื่องของความสัมพันธ์ แบบส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วอย่าคาดหวังว่าเขาจะดีในทันนั้นในทันใด เพราะผู้หญิงมีสัญญาณอะไรที่มากมายที่มนุษย์ตัวผู้ไม่สามารถจะเข้าใจได้ หรือบางท่านอยู่ในสถานการณ์ เลิกแล้วไป3สัปดาห์4สัปดาห์จะเข้าเดือนหนึ่งแล้วเข้าเดือนหนึ่งแล้วอาจารย์แล้วก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเรา ทำให้เรารู้สึกดีแต่เราก็ยังไม่ลืมคนเก่า เพราะคนเก่าหล่อล่ำหำใหญ่แล้วก็มีความเหี้ยนิดๆมันทำให้หนูรู้สึกว่าตกตะลึงกับความ เหี้ยเหล่านั้นอาจารย์ ดูตัดมันไม่ได้เพราะมันมีอะไรตื่นเต้นอยู่ในตัวนั้นนะเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักใครที่กำลังคิดว่า อยากจะคืนดีกับแฟนเก่า คนรักเก่าอาจารย์บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้คืนดีกันแต่เริ่มจากเรื่องของ เรื่องภายนอกก่อนอ้าวเดี๋ยวเข้ามาถึงเรื่องของ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นครอบครัวแล้วอาจารย์ไม่ตกใจอะไรให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพของคนรักของเราแค่นั้นเอง เนี่ยในเรื่องของบ้าน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เรื่องของโชคลาภอย่าพึ่งหวังเงินก้อนใหญ่อย่าใจร้อนที่จะลงทุนเร็วเกินไป ระวังจะพลาดพลั้งได้อาจจะเสียเงินก้อนใหญ่ก็ได้ในเรื่องของการพนันขันต่อ นะเข้ามาถึงในเรื่องของการจัดบ้านการหาชัยภูมิหรือว่าอยากจะปรับฮวงจุ้ยในช่วงปีใหม่ สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็น sixth sense ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทพเทวดาประจำตัว บารมีครูบาอาจารย์ยังคอยปกปักรักษาณบ้านที่เราอยู่อาศัยอยู่ คนที่ล่วงลับไปแล้วเพราะฉะนั้นการทำบุญตักบาตรให้กับผู้ที่ล่วงลับการตักบาตรทุกครั้งอย่าลืมขอพรให้กับตัวเองก่อน ขอพรให้กับตัวเองแล้วก็ขอพรให้กับผู้ที่ล่วงลับ ให้กับลูกหลาน คนที่ยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นท้ายสุด คือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องให้แม่ง ไม่ต้องมายุ่งเลยไม่ต้องไปให้เขา เจ้ากรรมนายเวรความหมายคืออะไร ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจ มันมาเดี๋ยวมันก็ไป นะเพราะฉะนั้นการจัดบ้านที่ดีการจัดบ้านที่ส่งเสริมในเรื่องของ ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ ทำให้การเงินเข้ามาในบ้านมีอะไรบ้างข้อแรกของฮวงจุ้ยเดี๋ยว หลีวอลลุ่มลงหน่อยนะเพราะอาจารย์เสียงจะขึ้นเดี๋ยวลง ข้อแรกของการจัดฮวงจุ้ยที่สำคัญที่สุดคือความสะอาด นี่ฮวงจุ้ยนะไม่เกี่ยวกับชัยภูมิชัยภูมิเป็นเรื่องของทำเล เราดูกันเรื่องฮวงจุ้ยก่อน หน้าบ้านไม่ต้องสนใจว่าบ้านของเราจะหันหน้าไปทางทิศใด บ้านของเราจะหันไปทางไหนไม่ต้องไปสนใจมันข้อแรกตำแหน่งนกแดง ธาตุไฟ สว่าง ถึงแม้ว่าตอนนี้เงินจะสะดุดอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้รายได้แทบจะไม่มีเลย แต่อย่างงก จำไว้ว่าคนงก เงินจะไม่เข้ามาหา อย่างน้อยสักดวงหนึ่งก็ยังดีข้างบ้านมืดลองติดไฟสักหน่อยหนึ่งสิ เงินคือพลังงาน ลองสังเกตง่ายๆก็ได้ว่าร้านที่เปิด ไฟไว้สว่างไสวกับร้านที่มืด เงินจะเข้าไปตรงไหนโชคลาภจะเข้าไปที่ใด เปิดไฟให้สว่าง หลังจากนั้นหน้าบ้านสว่างแล้วไม่มีความสกปรกไม่มีความรกแล้วทางสัญจร แล้วไม่ต้องไปสนใจว่าไอ้ตำแหน่งมังกรตำแหน่งเสือขาวอันนั้นปัญญาอ่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอให้ทางสัญจร ให้เดินสะดวก เงินทองทรัพย์สมบัติจะได้เดินเข้าไปยังห้องนอนของเรา อันนี้นะอันนี้สำคัญมาก แต่ถ้าบ้านใดที่มีเด็กเล็กอันเนี้ยก็ยกเว้นไปก่อนอาจจะมีมุมใดมุมหนึ่งที่มันรกปล่อยให้รกไปเลยเพราะสุดท้ายถึงเราจัดมันก็จะกลับมารกหน้าบ้าน อันที่หนึ่งทางสัญจรข้อที่สองหลังบ้านล่ะอาจารย์ หลังบ้าน ตำแหน่ง เต่าดำนะอาจจะเป็นเรื่องของซักล้างอาจจะเป็นเรื่องของมีต้นไม้ยิ่งใครปลูกต้นขนุนไว้หลังบ้านนะแล้วยิ่งถ้าหลังบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกอาจารย์บอกเลยจะช่วยส่งเสริมเรื่องของการเงินโชคลาภไปเราหนุนดวงคนในบ้าน อย่างดีเลยแหละนะ เอาแบบนี้นะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับเรื่องของฮวงจุ้ยเดี๋ยวจะไม่ได้ขายกระเป๋า ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยน กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์สุพิชยา ผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวาพุทธาภิเษกรุ่นนี้คลาสสิก 13,900 สำหรับที่เห็นอยู่ในตู้นี้หนังแท้ จากประเทศ อิตาลี 29,700 ย้อนกลับไปตอนที่อาจารย์ ยังทำอาชีพเดิมอยู่ก็คือเล่นดนตรี ขณะที่เดินทางจากบ้านแถวมินบุรีไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ปีพ.ศ. 2550 หรือประมาณเหลือ57อาจารย์จำไม่ได้ นั่งรถตู้ไปลงสาวรีแต่ในช่วงนั้นที่มีเรื่องของการ เกิดการบาดเจ็บเกิดการใช้ความรุนแรงการเดินทางของอาจารย์จะเปลี่ยนไป แทนที่จะนั่งรถตู้ไปลงสาวรีก็ไปลงที่พระราม 9อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวคุณคามาดะจุนอิชิโร่บอกว่ากระเป๋าสตางค์ เหมือนบ้านกระเป๋าสตางค์เหมือนโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา ถึงแม้ว่า เราจะใช้เงินไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งในยุคนี้จะเป็นเรื่องของการสแกนจะเป็นเรื่องของการโอนแต่วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกว่ากระเป๋าสตางค์ก็ยังมีความเชื่อ ในเรื่องของการ เรียกทรัพย์เรียกเงินให้กับเรา อาจารย์ก็ซื้อหนังสือมาอ่านจนเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อกระเป๋าใบละเกือบ 20,000 ด้วยความเชื่อว่าฉันอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองจำไว้ว่าคนที่ดูดวงคนที่ดูฮวงจุ้ยคนเหล่านี้จำไว้นะว่า 100% คือ เป็นคนที่ต้องการความมั่นคงไม่ใช่คนที่หยิบโยงหรือว่า ไม่ได้สนใจอะไรเลยนี่คือการวางแผนชีวิต จำไว้นะว่าคนที่ดูดวงดูชะตาตัวเองคือคนที่วางแผน ต้องการความมั่นคงนะเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์อยากจะเล่าเรื่องของลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นผู้หญิง อาจารย์จำชื่อไม่ได้แล้ว เริ่มดูดวงกับอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยของค่าครูอาจารย์เนี่ยตามศรัทธา ก็สบายๆโทรมาดูดวงกับอาจารย์ช่วงบ่ายแล้วเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยตื่นแล้ว ประมาณสักช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจารย์เริ่มตื่น ก็ดูดวงไปเกี่ยวเรื่องความรักมีชายคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ ก็คุยกันอยู่ประมาณ สักพักใหญ่และประมาณ 2-3 เดือน แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าเขา เป็นคู่เราจริงหรือเปล่าหรือว่า ต้องการอะไรอาจารย์ก็ดูดวงเสร็จ ผ่าน ประมาณสัก2 สัปดาห์ช่วง 2-3 สัปดาห์เนี่ยโทรกลับมาหาอาจารย์เป็นผู้หญิงที่ทำงานกลางคืน นะอยู่แถวสุขุมวิทนี่แหละ โทรมาหาอาจารย์อาจารย์หนูอยากจะได้กระเป๋าสุพิชยาสักใบหนึ่งแต่หนูเงินไม่เยอะนะหนูอยากได้รุ่นคลาสสิก แต่เงื่อนไขคืออาจารย์ต้องไปส่งให้หนูที่อยู่ แถววิภาวดีรังสิตอาจารย์ก็เตรียม กระเป๋าไปแล้วก็ไปส่งที่อพาร์ตเมนต์เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆแต่ก็ดูสะอาด3ชั้น อยู่ ห่างจากถนนใหญ่มาประมาณสัก 10-20 เมตร ก็คุยเรื่อง กระเป๋านิดๆหน่อยๆแล้วก็คุยเรื่องของ คนที่กำลังคุยกัน แล้วอาจารย์ก็กลับบ้าน นะกลับบ้านผ่านไปไม่กี่วันเราก็โทรกลับมาหาอาจารย์อาจารย์ ผู้ชายกำลังจะมาหาหนูหนูก็ยังไม่มั่นใจนะก็จ่ายดูดวงเหมือนเดิมอะแต่หนูก็ยังไม่มั่นใจ ตังก็ใช้ไปจะหมดแล้วเงินเดือนไม่ได้เยอะ เขาจะมาหาหนู จริงหรือเปล่า สุดท้ายผู้ชายคนนั้นเดินทางมาหาลูกศิษย์ของอาจารย์คนนี้แล้วก็ได้อยู่คบกันที่เมืองไทยประมาณสัก 2-3 สัปดาห์หรือประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยอาจารย์ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นะประมาณเนี้ยที่ลูกศิษย์อาจารย์เล่าให้ฟัง แล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินทางกลับประเทศ หลังจากนั้นไม่นาน โอนตังมาให้ผู้หญิงคนนี้เดินทางไปด้วยค่าตั๋วแล้วก็ไปที่ดูไบสุดท้ายแล้ว ลูกศิษย์ผู้หญิงของอาจารย์คนนี้ ได้สามีเป็นเชื้อพระวงศ์ ของราชกุลดูไบเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกเกิดจากกระเป๋า ด้วยหรือเกิดจากบุญบารมีที่เขาสร้างด้วยแต่เด็กคนนี้กตัญญู